น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกคือมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน รับบทเป็น Mister diy หนึ่งวันนะคะ วันนี้เราจะมาทำกระถางต้นไม้ diy ไปค่ะ อย่าได้อยู่ที่แสนน่ารัก มาเริ่มที่อุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ปูน ทรายที่ร่อนออกแล้วนะคะ จะเป็นทรายละเอียดแบบนี้ มา น้ำมัน น้ำเปล่า ดูก็รู้ว่าปลอม แล้วเราก็จะมีพิมพ์แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ทาน้ำมันเอาไว้แล้ว มาเริ่มผสมกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมีกระถางแบบนี้ อันนี้ก็คือกระถางที่เคยผสมเอาไว้แล้วนะคะ เอามา reuse ก็คือเราจะตัก ทรายที่ร่อนแล้วนะคะ ประมาณสองแก้วใส่ลงไปในนี้ ตวงไปเลยสองแก้ว ถามว่า มีปริมาตรเท่าไหร่ ไม่รู้ค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งแก้ว สองแก้ว ปูน ก็คนให้เข้ากันนะฮะ ฝุ่นเยอะมากทุกคน จริงๆแล้วควรใส่แมสอะ ถ้าผสมกันเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เริ่มใส่น้ำลงไปเลย ระวังปูนมันแข็งตัวนะคะ ต้องแบบรีบๆคน ถามว่าใส่ในอัตราส่วนที่เท่าไหร่ บอกเลยว่าไม่รู้ ไปค่ะ อย่าได้หยุด และนี่นะคะ ก็คือแม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ ก่อนจะใช้ก็ต้องทาน้ำมันสักนิดนึงก่อน เพื่อ ไม่ให้ปูนติดซิลิโคนนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกไปอ่าน Google มา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาปูนที่ผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ย เทใส่พิมพ์เลย เคาะไล่ฟองอากาศออกนิดนึง และนี่นะคะก็คือหลอดวิเศษ เป็น หลอดที่เราจะเจาะเอาไว้ทำเป็นรูระบายน้ำนะคะ เวลาปลูกต้นไม้ก็จะต้องมีรูระบายน้ำให้น้องด้วย เสร็จแล้วนะคะคัพเค้กที่แสนน่ารัก ไม่ใช่นี่ก็คือกระถางต้นไม้แบบ diy นะคะ เป็นขนาดไซส์มินิ สามารถเอาไว้ปลูกแคคตัสได้นะคะ ส่วนหลอดอันนี้เนี่ยผ่านไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ให้น้องมีความแบบหมาดๆแห้งๆนิดนึงแล้วค่อยมาดึงออกนะคะ พรุ่งนี้ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะแห้งไหมแล้วจะออกมาสวยน่ารักแบบคนทำหรือเปล่า ไปรอดูพรุ่งนี้กันค่ะ มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
อุ๊ยถือว่ารู้สึก
On a second, I love this moment,
ไม่ยากเท่าอันแรก
Stay a minute, another minute.
เว้ยแอบร้าวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
On a second, I love this moment, yeah.
จากสี่อันนะคะ รู้สึกว่ามีอันที่ใช้ได้อยู่ประมาณสามอัน นอกนี้นอกนั้นก็คือ ตรงนี้มันแบบปิดไม่สนิท ไม่ได้เคาะฟองอากาศเยอะ แล้วก็มีรูตรงนี้นะคะ ส่วนที่เหลือสภาพดูโอเคดู พร้อมจะใส่ต้นไม้ อันนี้ก็เลยเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเอามาใส่แคคตัสได้นะ หรือจะเป็นอันนี้นะคะ กวักโขสามารถทำเล่นเองได้ที่บ้านนะคะ ตกแต่งเอาไปพ่นสีสักหน่อยก็คือแบบสวยแจ่บ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าภารกิจการทำกระถางของเราสำเร็จ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาทำอะไรต่อ ติดตามชมตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
On a second, love this moment, yeah. Stay a minute.